ครับสวัสดีครับผมนายสมานถาวรนะครับ เกษตรกร ตำบลบางทองแดงนะครับ อาชีพทำนานะครับ ก็ผมได้ไปอบรมนะครับการทำ ข้าวนะครับ ประหยัดน้ำนะครับจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับสุโขทัยนะครับ คือคุณ จรัสอมาตโยธินนะครับเป็นผู้แนะนำนะครับคือได้ทำ ไอ้ฝังท่อพัสลอนนะครับ ประมาณ1ไร่จะใช้ประมาณ6 ถึง 7 ท่อนะครับที่ฝังใต้ดินไปนะครับก็คือเพื่อ ประหยัดน้ำนะครับเพื่อดูในน้ำในท่อเนี่ย ประมาณ10 ถึง 15 เซนนะครับเราก็ถ้าน้อยหรือแห้งกว่านั้นเราก็จะเติมน้ำนะครับ เพื่อให้ เปียกสลับแห้งนะครับทำนาแบบเปียกสลับแห้งนะครับทีนี้ ที่หลังจากที่ผมได้ทดลองแล้วนะครับ ก็ สามารถได้ผลผลิตนะครับ ต่อไร่นะครับ 90 ถึง 80 ถังต่อไร่นะครับ เพื่อประหยัดน้ำและ ในการ ลด การใช้น้ำนะครับ จาก การฤดูทำนานะครับ จากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับการแนะนำของคุณนภาจรัสอมาตโยธินนะครับ ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุโขทัยนะครับได้แนะนำนะครับผมเองได้เป็น เกษตรปราดเปรื่องเรื่องข้าวนะครับได้รับรางวัล ที่2นะครับของ จังหวัดนะครับที่ได้ นำเอา เทคนิคในการประหยัดน้ำมาทำครับขอขอบคุณครับ